กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยู่
ห้ามเปิดหน้ากู
โอเค ก็ในวันนี้ผม อ่าอะไรช่องจากจากช่องอะไรวะ จากช่องหน้ากากจอมติ๊งต้อง Channel ก็มีคลิปสองคลิปนะ ก็เป็นคลิปของ The b a t S แล้วก็ผม แต่ว่ามันเกิดปัญหาหนึ่งคือมัน fail คำถามคำถามก็คือมันมัน fail ได้ไง คือมัน fail ตั้งแต่ The b a t S นะครับแบบ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร ทำคลิปนะครับผมกับผมนี่แหละ collab ของผมนี่แหละ แต่ว่ามันเกิดปัญหา ปัญหาที่ว่าคือเข้าเกมไม่ได้ ที่จริงผมจะลงเกม Roblox แต่ว่ามันลงไม่ได้ แปลกปะอืม เพื่อนทำไม เพื่อนนายลองพูดสาเหตุที่ทำไมนายถึงแบบ เข้า Roblox ไม่ได้ โอเค เงียบ โอเค ถือว่าตอบแล้ว
ไหนนี้ไหนนี้
<laughs> โอเคนะครับ ก็ อย่างนั้นแหละ อย่างที่เขาตอบเมื่อกี้แหละ ตอบแบบไม่ ตอบแบบไม่แบบเอ่ยปากนะ ตอบแบบ ฉันจะไม่เอ่ยปาก
เอ้ตาตาตาว่าแต่กลุ่มว่าแต่กลุ่มเนี่ยคือแบบมันไม่เจอ
หึ โอเคนะครับ อ่า ผมจะลองเปิดใจเล่นเกม Roblox อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็
โดยมีไอ้ตัวป่วนตัวนี้เป็นการช่วย
ใช่นะครับ แต่ว่าเปิดหน้าไม่ได้นะครับผม ให้ผมถึงประมาณสักห้าพัน subscribe นะครับผม ผมจะเปิดหน้าครั้งแรก
มันน่าจะเปิดของกูไปแล้วอะไร
<laughs> แต่ไม่มีใครเห็นหรอกจริงๆ เพราะว่าไม่รู้จักช่อง ช่องของเขาคือ The Bar ที เอช นะครับผม อืม ก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปนี้เอาสักสิบนาที สิบนาทีแบบ พอหอมปากหอมคอ เพราะว่า สิบนาทีเนี่ย
ตา
ผมอยากได้ตังค์
ตา ตาทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเพื่อน
หืม ได้เหรอ
เนี่ยมันมีคนมาคอมเมนต์ในของเรากับเป็นยังไง
เอ่อ
ไม่ไม่ไม่มันมีคนคอมเมนต์มา
คอมเมนต์เหรอ
ใช่
มีคนคอมเมนต์นะครับ อ่าแป๊บนึงนะ ขอจูสมองก่อน คือคลิปเราบอกก็คลิปส่วนคลิปเราบอกแล้วกัน แต่ว่า
อยากออกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะลอง collab อีกรอบหนึ่งนะครับ
ทำไม่ได้ก็ไม่ใช่ละ
อืม เดี๋ยวผมจะลอง collab อีกนิด อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเกมเนี้ย เดี๋ยวเกมกันหน้านะ แต่ว่าช่วงวันอาทิตย์เนี้ย ผมจะลงเกม พับ จี on mobile ครับผม ใช่แล้ว on mobile ใช่ on mobile แล้วกูจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย ก็รอติดตาม ตอนนี้ผมจะ พับ จี พับ จี Mobile ผม ผมจะ collab กับ
มันคืออะไรกันเฮ้ยเดี๋ยว
ดีเจ Family ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ตาตาตา
หึ
คนนี้ก็เปิดติดตามแล้วแต่ทำว่าแต่แต่ถามว่าทำไมก็
อืม
แล้วกด แล้วกด
คลิปนี้เอาสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะลอง collab ดู แล้วคลิปพรุ่งนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ตัดนะ หรืออาจจะตัดก็ได้ แต่ว่าจะตัดเป็นบางช่วงบางช็อตละกัน เพราะว่า มันนานครับ เพราะมันนาน บางคลิปของผมหรือว่าคลิปเนี้ยอาจจะไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ อาจจะมีเสียงลิขสิทธิ์นะครับผม แต่ว่าเขาอยู่ตรงนู้น แต่ว่าเป็นหมอลำนะ เออ ผมจะพูดแทรกตอนที่เพลงมันร้องก็เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ เพลงที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
แต่เลนแต่แต่เลนแต่คนยังแต่
อืม นะครับ เออ ที่สำคัญนะครับ
ตานายอยู่กระเป๋าให้เราเลย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ท่านผู้ชมครับ กรุณา wallet ให้ผมด้วย ผมอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้มากเลย อย่าลืม wallet ให้ด้วยนะครับ ผมจน ช่วงนี้ผมจนมาก wallet ที่ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสาม แปดเจ็ดสี่เก้า นะครับผม ตอนนี้มี wallet แล้วนะครับ รอคนอุดหนุน เดี๋ยวจะรอซื้อเครื่องใหม่ คือเครื่องนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าพี่แบมก็ อืม ทำอยู่นะครับ เนี่ย สิ้นเดือนเนี่ย ผมรอโทรศัพท์เครื่องใหม่มากทุกคน แต่ก็ต้องรอต่อไป แล้วก็จะตัดต่อ ผมก็จะเริ่มตัดต่อไปเรื่อยๆ
อ๋ออย่าลืมเดี๋ยวบัตรเคสนี้เราต้องแสดงความบ้านจนให้เข้าดูนะดูดิตังผมมีนิดนึงตังผมมีนิดนึงนะ
อ่าท่านผู้ชม
แสดงความบ้านจนนะแสดงความแสดงแสดงด้วยความบ้านจน
ดูนะ
บ้านจน จน
<laughs> ผมอะบ้านจนของแท้เลย
บ้านจนมีแต่ใบยี่สิบใบร้อยมีอยู่ใบเดียว
เนี่ยผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ ทยอยเก็บตังค์อยู่
เอานี่เงินไปโรงเรียนกูเลยเนี่ย
โห เงินแค่ศูนย์แค่รอ
อย่าพูดแม่งจะลงที่สุดที่ได้รอหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
แม่งเอาจะไปเที่ยวตรงไหน
อ่า
เอาเหรียญบาทมาบ้างก็ได้เหรียญบาทก็มีนะ
<laughs> ใช่ มีกี่
ไม่ถามว่าได้มาจากไหนอ่ะได้มาจากวงไพ่นะไฮโล
ได้มาจากไหน ไม่สนับสนุนให้เล่น ให้เล่นไพ่นะครับผม อย่าซีเรียส
ไพ่ยูกิโอเพื่อน
ฟัง หึ
ยูกิโอ
อันนี้เล่นได้ เล่นได้ทุกวัย
ยูกิโอเว้ย
เล่นยูกิโอเล่นได้ แต่ถ้าเล่นไพ่เล่นอะไร ผมไม่แนะนำดีกว่า ตอนนี้ผมก็กินพิซซ่าหมดแล้ว
พิซซ่า
หาหอยหาเห็ดและหาปลา
ก่อนอื่นกูต้องมานั่งทดลองเกมเกมนี้
เออทุกคน เกือบลืม ผมมีเกมนึง เกมผี เดี๋ยวจะ collab กับช่องนี้แล้วกัน เอาเป็นว่ารอ รอติดตามชมแล้วกัน เกมผี คนที่ขอมาดูด้วยเกมผีนี้ สำคัญมาก สำคัญจริงๆ เอาสักสิบนาทีก่อน เอาให้มันถึงสิบนาที ถ้าถึงสิบนาทีปุ๊บ ผมจะได้ยอด ยอดวิวและยอดตังค์ แค่นั้น แต่ถ้าได้ห้านาที หนึ่งนาที มันคงไม่แบบ มันคงไม่เฟี้ยวอ่ะ เออ เอาแบบสิบนาทีแล้วกัน
ดูเราได้ เนี่ยกูอยากรู้ว่าผีมันจะฆ่ากูไหม
เนี่ย
ไม่ผีมันก็ไม่ได้มาฆ่ากูเหมือนเดิม หมายความหมายความว่าไง
หมายความว่าไง ก็ไม่รู้นะครับ อืม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเกมนี้เป็นเกมอะไร อ่ะ สปอยก่อน
ไม่กำลังหาเกมผีที่มันแบบฆ่าแบบผู้เล่นอยู่
ฆ่าผู้เล่น ว่าว่าเสียวแน่นอน ส่วน Five Nights at Freddy's เออ เกือบลืม Five Nights at Freddy's ไอ้ไอ้หุ่นกระป๋องที่อยู่ในโรงพักอ่ะ
อยากเล่นเหรอ
มีคนขอมา เดี๋ยวจะเล่นให้ดู
เอ้า
แต่ไม่ใช่ผมนะ
กูรู้
เพราะผมกลัวมาก
กูรู้ใช่ไหม
อ่ะใช่แล้ว
เนี่ยกูชอบเกมนี้อ่ะกูคิดว่ากูสามารถมากินเล็กผีได้
หึ
กูสามารถกินเล็กผีได้ด้วยการที่เอาธนูโง่ๆมายิง
แต่ผม
ไอ้ผีแม่งก็ตายแบบโง่ๆ
อืม เกมนี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าเป็นเกมแบบไหน แต่รอดูติดตามชม
แบตกูจะหมดแล้ว
ใช่แล้วครับ ตอนนี้กำลังแบตหมด เนี่ยทุกคนกรุณา wallet ให้เยอะๆ ผมจะได้ซื้อเครื่องใหม่สักที
ไม่แนะนำเว้ยโอนแค่ wallet ถึง สี่พัน แค่นั้นแหละ เดี๋ยวพาไปซื้อเลย โทรศัพท์ดีกว่าโทรศัพท์กูด้วยซ้ำ
อ่า ฟังจากฟังจากปากของ เอ่อ เอ่อ The Bus Hit เออ ใช่ละใช่ละ
ความจริงมา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อืม
ไม่ความจริงอ่ะมันมีเลขสามข้างหน้า แล้วก็เก้าข้างหลังเลย แล้วก็ infinity ไปด้วย
ไอ้วิลิตี้โอ้ยแพงจังวะ นะครับ ตอนนี้ผมก็มี เอ่อ ทั้ง เอ่อ อะไรหลายๆอย่างนะ ทั้งเป็นแบบ ในรูปแบบอื่นๆนะ ตอนนี้ครับ ไอ้อยู่ในเนี้ยก็คือแบบ แฟลชไดรฟ์นะครับ คือแฟลชไดรฟ์งานคลิปนี่แหละ เออ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆลง เออ ที่สำคัญผมมีนี่ด้วย ผมยืมจากเพื่อนนะครับผม จากช่อง The Bartist นะผม
ไอ้มานั่งเป็นกระโปรงโง่อยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว แต่ว่าผมเปิดหน้าไม่ได้
เปิดปุ๊บตีนโยดหน้าปั๊บ
อันนี้ผมไม่รู้หรอกว่ามันใช้ยังไงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองถามดูอีกทีนึงว่ามันใช้ยังไง ก็เอามันถึงสิบนาทีก่อน ถึงสิบนาทียังวะ เพิ่งแปดนาทีเองอะทุกคน
แกมาทีเอางั้นฟังฟังคอแลบเลย
อืม
คอแลบแบบอือหือมันจะตายใช่ไหมมันจะตายให้ได้ใช่ไหมตา
อืม
นะกูต้องเอาตีนโยดหน้ามึงนะมึงถึงจะตาย
เวเนอโอเค นะครับ ก็เป็นโอกล้อง โอโป นะครับ ที่แบบดีมาก
มึงรู้จักกับเขาเลยเหรอวะ
อ๋อ กูรู้จักดี เห็นเขา เห็นเขาพูดมา เห็นเขาเห็นเขา
ร่าง
เห็นเขาพูดมาครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เห็นเขาพูดมา ซึ่งตัวนี้มันกันน้ำได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะกันได้
โอ้ น่าสนใจเกมโรงพยาบาลนี่ไหมเพื่อน
อ่า
เอาเกมโรงพยาบาลนี้ก็ไม่เล่นยากอะไรหรอกแค่นายปลดล็อกสถานที่เรื่อยๆแล้วเจอผีจับสแกร์ไปจนครบเองก็จะชนะ
โห มันทำลายจิตใจผมมากอะทุกคน
เกมปั่น
เกม เกมผี
เกมปั่นไฟไหมล่ะ
อะไร
เกมปั่นไฟ เกมผีเช่นเคยละมึงเอ้ย
อ่ะแล้วจะมีคนเป็นผีเป็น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 ผู้ละถูกล่าใช่ไหม
เปล่าเราเราเนี่ยจะโดนผีล่า แค่ถ้านายปั่นไฟไม่ทันหรืออื่นๆอีกมากมาย
อ่า
มึงก็ตาย
<laughs>
แค่นั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูเกมนี้ก่อนนะครับอ่า ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ใกล้จะสิบนาทีใกล้จะสิบนาทีละ
อ๋อ กูไม่รู้หรอกมันจะมีดราม่าหรือเปล่ารายการก๊อปคลิปชาวบ้านชาวช่องเขามาเอาลงช่องตัวเอง
เออ นั่นแหละ
รายการนี้แม่งกูน่าจะโดนแน่
ใช่นะฮะอาจจะโดนก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าเพราะว่ามันสิบถึงสิบนาทีแล้วถ้าถ้าเกิดผมเอาห้านาทีมันคงไม่เฟี้ยวเพราะผมจะไม่ได้ตังค์เลย
ไม่ถามท่านผู้ชมเลยว่าอยากดูหรือเปล่า
ใช่ถามว่าทุกทุกคนต้องอยากดูทุกคนนะ และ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 อี
ทำเสียงเหี้ยอะไรวะล่ะ
บ๊ายบาย บายบายนะทุกคน
อ๋อ
ลาการ
ก่อนที่จะปิดคลิปขอพูดอะไรหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ว่า
subscribe อย่าลืมไปติ๊กกระดิ่งหัวพ่องูด้วยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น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  เนี่ยนี่วิธีการ subscribe ก็คือสับไปเลยเนี่ย subscribe ไปเลย
นั่นผ้าห่มกู
อ๋อ subscribe แล้วก็เอาแบบสูบสูบนะ ฮ่า แล้วมันจะสับมันจะสับได้ดีมากเลย subscribe
โอ้ยมึง มึงดมเคกันเหรอ
ฮะ
อ๋อมึงมาโมฟินบ่อยใช่ไหมมึงไง
เอ้ยไม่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 เกี่ยว
ไปกัญชาบ่อยด้วย
โอเค สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ รักทุกคนนะบ๊ายบาย
นักก้อย